สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรานั่งเฮ็ดหน่อไม้ค่ะ ไปหาหน่อไม้มาแล้วค่ะ ไปเอามาจากนาเนาะค่ะเนาะ ไปเอามาจากนาก็ได้หลายค่ะ กองเก่งเพ่งเลยนี่ เฮ็ดใกล้เฮ็ดได้ครึ่งหนึ่งแล้ว อันนี้เราปอกผ่าก็สิใส่ถุงหนึ่งเนาะ ใส่ถุงหนึ่งเอา ใส่ถุงหนึ่งเอาค่ะ นั่งเฮ็ดอยู่นี่แหละค่ะ คุณย่าอยู่คนละฟากเสา <laughs> อยู่คนละฟากเสาคนละแกะหน่อไม้ซอยเฮ็ดหน่อไม้ซอยพี่น้องนี่หน่อใหญ่หน่อใหญ่นี่ก็สิปอกเอาอ่อนๆ แล้วก็ผ่าใส่ถุงหนึ่งเอา ใส่ถุงหนึ่งม้วนลำน้อยๆจั่งซี้เนาะค่ะเนาะนี่ อันนี้ก็สิปอกเอาอ่อนๆค่ะ ส่วนปลายๆเรียวๆจั่งซี้ก็สิสับต้มค่ะต้ม ต้มต้มเป็นหน่อเลยเนาะทั้งเปลือกนะต้มทั้งเปลือก อันนี้เราก็สิแกะออก โอ้ร้อนอ้าวค่ะพี่น้อง มืดครึ้มซื่อๆแต่ว่าฝนบ่ตกค่ะฝนบ่ตกเป็นตาตกก็บ่ตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาแล้วก็หายไป มืดเนาะค่ะเนาะมืดตกแห้งๆมาให้พอให้ซุ่มให้เย็นแหน่ก็บ่ตรงลงตรงนี้อาทิตย์หนึ่งก็เอาเที่ยหนึ่งค่ะ อาทิตย์กว่าๆอาทิตย์หนึ่งนี่แหละก็ไปเอาเที่ยหนึ่งเพิ่นก็สิยาวพอดี เอามาปอกเอามานึ่งเอามาเฮ็ดซิ่งไว้ค่ะซิ่งไว้เนาะน้องส่วนหน่อไม้ส้มเราได้หลายแล้วค่ะหน่อไม้ซิ่งก็เฮ็ดไว้ก็เบิดไปนำเรื่อยๆส่งไปให้ลูกคันบ่แน่ค่อยแน่ใจเจ้าของเนาะหัวก็หัวก็เฮ็ดเป็นปีแรกเฮ็ดหน่อไม้ซิ่งนะย้านย้านเอาไว้ย้านมันดำเนาะมันโดนไปย้านมันดำก็เลยส่งไปจำหน่ายให้หมดเร็วๆจั่งซี้นะนี่ส่วนใดมันเขียวๆจั่งซี้เราต้องเลาะออกก่อนค่ะ เอามีดสองคมเลาะออกเลยยามเราไปนึ่งมันสิบ่ได้เขียวเนาะค่ะเนาะ มันก็สิงามแบบนี้ค่ะ มันก็สีขาวๆจั่งซี้ยามเราไปใส่ไปใส่ถุงนึ่ง หน้าหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ฤดูกาลหน่อไม้ อีกจักหน่อยก็เบิดหน้าแล้วค่ะ อีกจักหน่อยก็เบิดฝนนี่ก็บ่ออกแล้วเนาะค่ะเนาะ ยามมันออกฝนตกซุ่มๆดีๆก็ออกก็เราก็จะมาถนอมอาหารไว้ค่ะ บ่ปวดแข้งปวดขาคือเพิ่นดอกค่ะ กินได้อยู่ ต้มจิ้มพริกน้ำพริกกะปินี่ก็แซ่บปานหยังเนาะค่ะเนาะ เอาไปอุเอาไปแกงเอาไปหมกนี่ก็แซ่บค่ะหน่อไม้อ่อนๆเนาะค่ะเนาะ หน้าหน่อไม้เราก็กินหน่อไม้ หน้าเห็ดออกเราก็กินเห็ดออกเนาะค่ะเนาะ <laughs> หน้าเห็ดก็กินเห็ด หน้าหน่อไม้ก็กินหน่อไม้หน่อไม้นี่แหละค่ะ อยู่บ้านเราเด้อก็ฤดูกาลอันนั้นออกอันนี้ออกเนาะค่ะเนาะ มีให้เรากินตลอดค่ะ มีให้กินตลอด เบิดหน้าฝนแล้วก็ผักหวานเนาะค่ะเนาะ ก็ผักหวานอันนี้ก็มีฝนก็มีกบมีเขียดมีเห็ด อืม กินตามฤดูกาลของเขาค่ะ ขอบคุณในการรับชมค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ